เคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดลำพูน ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดลำพูนเป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดลำพูนจำนวน 2,000 ผืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้สามารถผ่านสถานการณ์ไปได้ด้วยดี
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยพสกนิกรที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติในพื้นที่ของประเทศไทยพระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือในการบรรเทาทุกข์และความเดือดร้อนแก่พสกนิกรของพระองค์ในทุกเหตุการณ์ทรงรับสั่งให้เตรียมความพร้อมและติดตามสถานการณ์ต่างๆเพื่อป้องกันความเสียหายสามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันต่อสถานการณ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าที่สมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นยอมเสียสละเวลาแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติค่ะ